สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมนะฮะว่าปีนี้ทาง Overdose เราได้ทำ Clown Combo อะไรไว้บ้างนะฮะก่อนที่จะแยกย้ายไป บ้านใหม่กันเกือบหมดแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเลือกบางตัวนะฮะที่ยังไม่ได้ถูกส่งมอบไปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเราจะเริ่มจาก combo เล็กๆก่อนเลยนะฮะปีนี้ผมเน้นไปที่พวก Red Stripe ด้วยนะฮะเดี๋ยวลองมาดูกันว่า Red Stripe เวลาอยู่ใน clown หรือว่าเป็น combo นะครับหน้าตาของเขาจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะครับตัวแรกเลยนะครับตัวนี้เป็น Red Stripe เดี่ยวๆนะครับ Red Stripe Clown นะครับ สังเกตได้จุดเด่นของ Red Stripe ก็คือ เอ่อตามชื่อเลยนะฮะเป็นสีแดงที่ วิ่งเป็นเส้นนะครับแต่ว่าอีกจุดเด่นหนึ่งคือหัวนะครับหัวของเขาจะออกเป็นโทนสีน้ำตาลแดงนะครับคนละโทนกับ Cypress นะครับแต่ออกเอ่อน้ำตาลแดงอ่อนๆนะครับ นะฮะแล้วก็จะมีเส้น ที่พาดหลังไปเนี่ยก็จะเป็นเส้นสีแดง วิ่งไปเลยนะครับอันนี้คือจุดเด่นของ Red Stripe เวลาเอาไปเข้า combo เขาก็จะทำให้ combo นั้นๆมีเส้นสีแดงวิ่งกลางหลังนะครับแล้วหัวก็จะมีเฉด โทนน้ำตาลแดงเข้ามาแทรกนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดู combo เลยแล้วกันครับ โอเคตัวนี้เป็น combo Red Stripe นะครับกับ วาย บี นะฮะเป็น Red Stripe วาย บี Cloud นะครับเราจะเห็นได้ว่า Red Stripe อย่างที่บอกไปนะครับก็เปิดสีแดงให้ทั้งหัวแล้วก็ลาย ข้างหลังนะครับ แล้วก็ตัวนี้มี วาย บี เข้ามาเสริมนะครับทำให้ด้านข้างเนี่ย ดู detail มากขึ้นมีลายแกรนิตนะครับ ชัดเจนเลยนะครับทำให้สีโดยรวมของเขาดูฉูดฉาดนะครับดู มีความเงามากขึ้นกว่าตอนที่ยังไม่ได้มี วาย บี นะครับก็ถือว่าสวยมากๆนะครับตัวนี้เป็น Red Stripe วาย บี Cloud เป็น combo หนึ่งที่ เอ่อเก็บไว้ใช้งานได้ดีมากๆนะครับเข้า combo เลยก็สวย โอเคมาต่อกันใน combo ของ Red Stripe อีก combo หนึ่งนะฮะอันนี้เป็น โอ ดี Red Stripe Cloud นะครับเพื่อนๆบางคนดูแล้วอาจจะคิดว่าเอ๊ะ มี Spot Nose หรือเปล่านะครับจริงๆแล้วมันเป็น pattern side pattern ของ โอ ดี Cloud นะครับ ตัวนี้เป็น โอ ดี Red Stripe Cloud ก็จุดเด่น Red Stripe เหมือนเดิมนะครับ ความแดงนะครับที่หัวแล้วก็เปิดเส้นกลางหลัง เห็นได้เป็นสีน้ำตาลแดงชัดเจนนะครับบวกกับ โอ ดี นะครับทำให้มีความ clean มากขึ้นความสว่างความใสมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็น combo หนึ่งที่ สวยงามนะครับ แล้วก็จะยิ่งสวยไปกว่านี้ถ้าเกิดว่าแปลงร่างเขาเป็น Super OD นะครับ หรือว่าทำให้เป็น Super OD Super Red Stripe Cloud ไปเลยนะครับ ก็จะสวยมาก เพื่อนๆลองดูตัวอย่างจากที่ออสซี่ทำนะครับ ในในมอมาร์เก็ต น่าจะมีนะฮะตัวนั้นสวยจริงๆ น่าจะเป็น OD Super Red Stripe Something Cloud ครับก็เป็นอะไรชั้นดีตัวหนึ่ง โอเค เรามาจบ combo Red Stripe กับ Cloud กันด้วยตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เป็น OD YB Red Stripe Leopard Cloud นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ หัวของ Red Stripe เวลาทำกับ Leopard Cloud เนี่ยทำให้มันจะออกโทนน้ำตาลแดง มากกว่าปกติมากเลยนะครับ แล้วก็เปิดสีหลังนะครับ ก็ ข้างตัวก็มี YB วิ่งเห็นชัดเจนนะครับ ส่วน OD ตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงเป็นสายที่แบบ เด้งมากๆนะครับ ปกติ OD Leopard เนี่ย ถ้าเกิด OD เขาไม่ไม่สวยจริงๆเนี่ยเขาจะ ดีด ความเข้มของ Leopard ออกมายากนะครับ ตัวนี้เป็น OD YB Red Stripe Leopard Cloud โอเคมาต่อกันกับ morph ที่ ง่ายๆนะครับ คือเป็น combo เล็กๆ แต่ว่าทำออกมาแล้วดูดีนะครับ จริงๆ ตัวนี้เป็น combo ที่เก็บเอาไว้ใช้งานได้แทบจะทุกรูปแบบเลยนะฮะ ตัวนี้เป็น Spot Nose YB Cloud นะครับ มีแค่ Spot Nose กับ YB นะครับ แต่พอแปลงร่างเป็น Cloud ปั๊บเนี่ย มันทำให้ทุกอย่าง ดูเด้งดูชัดเจนขึ้นมามากๆนะครับ หัวก็เป็น pattern ของ Spot Nose ชัดเจนนะครับ ลายข้างตัวนะครับ ส่วนตัวนี้พอมี YB เข้ามาเนี่ย มันทำให้ brush เปิดนะครับ แล้วก็มีลายแกรนิตขึ้นนะครับ Spot Nose YB Cloud นะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันว่า Spot Nose ใน Cloud มันจะอลังแค่ไหนนะครับ ถ้าเกิดว่า เเข้ากับ combo อื่นๆนะครับ มาต่อกันที่ตัวนี้เป็น Spot Nose Enchi YB Cloud นะครับ ก็เป็น Head Stamp ที่เอ่อเป็น pattern ของเขาเลยนะฮะสำหรับ Spot Nose Enchi Cloud ก็จะประมาณนี้นะครับ บางตัวก็เหมือนใส่ headphone ชัดเจนนะฮะตัวนี้ขาดนิดหน่อย Spot Nose Enchi YB นะครับ คือ Enchi เนี่ยเขาก็ไป reduce pattern ของ Spot Nose นะครับ แล้วก็เพิ่มสีนะครับทำให้ออกเป็นโทนเหลืองของ Enchi มากขึ้นนะครับ อย่างตัวเมื่อกี้ ก่อนหน้านี้เป็น Spot Nose YB นะฮะ ข้างตัวจะเห็น pattern ชัดเจนนะครับ แต่พอมี Enchi ปั๊บเนี่ยเขาจะลด pattern ของ Spot Nose ไปนะครับ แล้วก็ ดันสีให้ออกมาเป็นอีกโทนหนึ่งนะครับ ก็เป็น combo หนึ่งที่สวยงาม โอเค ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับเอ่อที่ผมจะบอกว่าชอบมากๆนะฮะชอบมาก ที่สุดเลยก็ได้ของปีนี้นะฮะตัวนี้เป็น Spot Nose วาย บี Red Stripe Cloud นะครับคือสังเกตได้ว่าพอเพิ่ม Red Stripe เข้ามาใน Spot Nose วาย บี นะครับมันจะเพิ่มความใส นะครับแล้วก็เพิ่มความแดงของเส้น หลังนะครับมากขึ้น อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ แล้วก็โทนสีของเขาเนี่ยจะดูมีความ clean มีความ bright ขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งเลยนะครับถ้าเทียบกับแค่ Spot Nose วาย บี Cloud แล้วตัวนี้เป็นตัวที่สวยเป็นพิเศษเลยนะครับ ดูข้างตัวจนถึงหาง คือทุกยีนตัวนี้ perform ออกมาได้ดีทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็น Spot Nose เป็น วาย บี แล้วก็เป็น Red Stripe นะฮะทำให้โดยรวม ของ combo นี้ดูสวยมากๆ นะครับตัวนี้ก็เป็นอะไหล่ตัวหนึ่งที่ จำเป็นมากเพื่อที่เอาไปทำกับพวกทำปอมเปนะครับ โอเคเมื่อกี้เราดู Spot Nose Red Stripe วาย บี ไปแล้วนะครับเราลองมาดูอีก combo หนึ่งที่ เอ่อเป็น combo ที่ ต่อยอดได้เก็บไว้ต่อยอดได้สุดยอดจริงๆด้วยตัวของมันเองก็โอเคมากแล้วนะฮะตัวนี้เป็น Spot Nose วาย บี ชัดเจนเห็นไหมฮะ แล้วก็อีกยีนหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาคือ จี เอช ไอ นะครับเป็น จี เอช ไอ Spot Nose วาย บี Cloud นะครับ จี เอช ไอ ก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ Cloud ดู เอ่อ มีความคมมีความดุดันเพิ่มขึ้นเยอะนะฮะด้วยโทนสีของเขานะฮะ ลายข้างตัวก็แตกยิบเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยใน Clutch นะฮะก็จะมี จี เอช ไอ วาย บี Cloud ตัวหนึ่งที่เผื่อว่าไม่อยู่แล้วแค่ จี เอช ไอ วาย บี ก็สวยมากๆแล้วนะฮะ พอเติม Spot Nose เข้ามาก็เป็น combo ที่โคตรจะสวยเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราเพิ่ม Red Stripe เข้าไปได้ในตัวนี้นะฮะมันก็จะแปลงร่างเป็น จี เอช ไอ Pompeii ไปได้ทันทีนะครับเพราะนั้นตัวนี้ก็เป็นอะไรที่สุดยอดมาก โอเคนะฮะกับ combo ใน Cloud ที่เข้ากับพวก Spot Nose เข้ากับ Red Stripe นะฮะต่อไปเดี๋ยวผมให้เพื่อนเปลี่ยนบรรยากาศเดี๋ยวเราไปดู Confusion กันบ้างนะฮะว่า Confusion ทำกับ Cloud ออกมาแล้วจะอลังการแค่ไหนนะครับโอเคตัวนี้เป็น Confusion Combo นะครับเป็น Confusion Pastel ซี จี วาย บี Cloud นะครับก็ถือว่า เอ่อ Confusion เนี่ยทำให้ Cloud ดูยุ่งเหยิงมากๆนะครับคือตัวนี้เนี่ยถึงแม้จะมี Pastel ที่หลายๆคนบอกว่าเข้ากับ Cloud แล้วไม่โอเคแต่ตัวนี้แสดงให้เห็นแล้วนะฮะว่า Confusion Pastel ใน Cloud ก็สวยงามเหมือนกันนะฮะเพิ่นว่าตัวนี้มี วาย บี เข้ามาด้วยนะครับเพราะนั้นมันก็เลยทำให้ ดู detail ดูการจัดระเบียบการจัดสีนะครับดูดีขึ้นนะครับ Confusion Pastel วาย บี ซี จี Cloud นะครับ อันนี้ เป็นเพศเมียนะครับ สวยนะฮะเป็น combo ที่ ทั้งดูแล้วหวานด้วยแล้วก็มีความดุดันด้วยนะครับ โอเคตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบมากๆนะครับในปีนี้ที่ทำมาเลยนะฮะตัวนี้เป็น Confusion วาย บี ซี จี Cloud นะครับ Confusion วาย บี ซี จี Cloud คือ ดูแค่หัวก็งามแล้ว นะครับแล้วก็สีเนี่ย Confusion ทำกับ ซี จี แล้วเนี่ยมันทำให้เหลืองความสีเหลืองของ ซี จี เนี่ยมันเป็นอีกโทนหนึ่งนะฮะมันดันไปเป็นเรียกว่าเหลืองเข้มมากๆนะครับแล้วพอมี วาย บี เข้ามาช่วยเนี่ยมันเลยไปกันใหญ่เลยนะฮะทำให้ออกเป็นเหลืองเข้มโทนส้มแล้วก็เปิด blush นะครับให้ detail ดูแล้วมีอะไรให้เห็นมากขึ้นเยอะนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น combo หนึ่งที่น่าทำนะฮะส่วนที่ผมจะเอาไปต่อยอดเนี่ยนะครับก็คิดว่าน่าจะเอาไปเข้ากับพวก Cypress หรือว่า Blackhead นะครับก็สวยงาม ตัวนี้ก็เป็น combo ที่ทำไม่ยากนะครับแต่ว่าเอ่อเลือกยีนที่เอามาเข้าแล้วมันทำให้เข้ากันดีสวยงามนะครับมันก็จะออกมา ดีนะฮะตัวนี้เป็น Black Pastel วาย บี ซี จี Cloud แค่นั้นนะครับ ก็เป็น อะไรชั้นเยี่ยมนะครับ คือ Black Pastel ตอนนี้ เอ่อมันเอาไปต่อยอดใน Cloud ได้หลายหน้านะครับหลายรูปแบบมากๆนะครับก็เป็นยีนหนึ่งเป็น combo หนึ่งที่ น่าที่จะเลือกเก็บเอาไว้นะฮะอีกที Black Pastel วาย บี ซี จี Cloud หัวส้มปัดเลยนะครับ โอเคมาถึงคลัชที่ทำช็อกโกแลตกันบ้างนะครับใคร ชอบหวานนะครับก็คลัชนี้ได้เลยคลัชนี้ได้ได้หลายหน้าเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะไล่ทีละตัวจาก ยีนนะเนาะโอ้โหอันนี้ก็พร้อมจัดการกันหมดละ คือไซส์ใหญ่แล้วนะครับคือ ร้อยสาม ร้อยสี่ ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบกรัมกันหมดแล้วนะครับตัวนี้นะครับเป็นยีนที่ ง่ายๆแต่สารพัดประโยชน์นะครับช็อกโกแลต วาย บี Cloud นะครับช็อกโกแลต วาย บี Cloud สวยสวยงามมากช็อกโกแลต วาย บี Cloud เป็น combo ที่ น่าเก็บนะครับเอาไปโยนเข้ากับ Spot Nose เอาไปโอ้ทำอะไรได้เยอะมากๆนะฮะ มาดูตัวต่อไปนะครับตัวนี้เป็น Chocolate Leopard วาย บี Clown นะครับ วาย บี ไม่ต้องเถียงกันเลยนะครับชัดเจน Leopard Chocolate ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็เป็น combo ที่สวยงามนะครับอยากจะทำต่อไปก็คือทำให้เป็น super chocolate clown นะครับที่ติด วาย บี นะครับ ก็ ตัวนี้นะครับเป็นตัวหนึ่งที่ผม ก็ตอนนี้ก็ค่อนข้างมั่นใจมากขึ้นนะฮะคือตอนแรกเนี่ยไม่ชัวร์นะครับว่าเป็นแค่ แบทแมนแค่นั้นหรือเปล่านะครับแต่ว่าพอโตขึ้นมาได้ไซส์หน่อยเนี่ยทั้งลายนะครับ แล้วก็สีนะครับผมค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับว่าเป็นช็อกโกแลตแบทแมนนะครับ ลองดู ถ้าเกิดเป็นแบทแมนลายเขาจะไม่ยุ่งเหยิงขนาดนี้นะฮะ แล้วก็ไม่น่าจะเป็น วาย บี นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นช็อกโกแลตมากกว่า ครับช็อกโกแลตแบทแมน ดูหัว ครับ แล้วก็ที่เหลือในคลัชนี้ก็จะเป็นพวก het แล้วครับเป็นพวก het โอเคท่านก็วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอกันนะฮะสำหรับ combo clown ที่เอามาให้เพื่อนได้ชมกันส่วนหนึ่งนะครับปีนี้เนี่ยผมทำ combo clown ไว้ ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็พวก het clown นะครับที่น่าสนใจเก็บนะครับยังไง list ผมจะพยายามอัปเดตเข้าไปอีกทีหนึ่งนะฮะคือตอนนี้มันมีค้างพวก het clown อีกเยอะมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวจะพยายามทยอยแต่ว่าหลายๆคลาสมันก็ไปหลังบ้านเรียบร้อยนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจในพวก het clown หรือว่า clown ติดต่อเข้ามาได้นะครับในกรณีที่ใน list ยังไม่อัปเดต แล้วเพื่อนๆอยากทราบว่ามี combo อะไรหลังบ้านบ้างโทรเข้ามาได้ LINE เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนะครับคือปีนี้เรามีพวก Confusion นะครับมีพวกเอ่อ อะไรอะ Hurricane ที่ที่ที่เป็นทั้งตัวเต็มนะครับแล้วก็พวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ Het นะครับเดี๋ยวให้ดูตัวอย่าง Confusion นะครับ Confusion เป็น ยีนหนึ่งที่ผมบอกได้เลยว่า เก็บไว้ได้ครับยังไงอายุการใช้งานเขาอีกยาวนะครับตัวนี้เป็น Confusion วาย บี แค่นั้นนะครับจริงแค่นี้ก็สวยละ Confusion วาย บี Het Clown นะครับ แล้วถ้ายกท้องนี่ยิ่งไปกันใหญ่ นะครับนี่คือจุดเด่นของ Confusion นะครับ Confusion วาย บี ร้อยเปอร์เซ็นต์ Het Clown เพศเมียนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจแล้ว list ยัง ไม่มีนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจมากๆ กินดีเรียบร้อยทุกตัว ทุกตัวนี่ตอนนี้คือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมหมดแล้วนะครับ แต่ว่าผมยังไม่มีเวลาที่จะทำ list เลยนะครับ Confusion วาย บี Het Cloud เดี๋ยวให้ดูตัวถัดไป ตัวนี้นะครับเป็นไหลที่น่าเก็บนะครับ ถ้าใครไม่เก็บผมก็คงเก็บนะครับ ชัดเจนที่สุดที่เห็นก็คือ Black Pastel นะครับ วาย บี นะครับ เลขยีนหนึ่งนะครับ ที่ผมคิดว่าน่าจะใช่นะครับ Black Pastel วาย บี Lace นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Het Cloud นะครับ ผมเทียบกับในคลัชที่เป็น Black Pastel วาย บี นะครับ มันต่างกันมาก ผมเลยคิดว่าพวกแกรนิตที่ขึ้นลายป๊อปคอร์นที่ขึ้นเนี่ย น่าจะเป็นเลสนะครับ แล้วก็สีของเขาเนี่ยสว่างกว่า Black Pastel วาย บี ตัวอื่นในคลัชด้วยนะครับ ผมก็เลยดึงเก็บเอาไว้ยังไม่ได้คิดจะขายนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองลองติดต่อมาแล้วกัน Black Pastel วาย บี Lace Het Cloud เพศเมีย โอเค แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกเอ่อ Hurricane นะครับ ที่เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ Het Cloud นะครับ ตัวนี้เป็น ซี จี Hurricane Het Cloud เพศเมียนะครับ ในคลัชนี้เนี่ยเรามีทั้ง ซี จี ที่เป็นเพศเมียนะครับ แล้วก็ ซี จี ที่เป็นเพศผู้เป็นร้อย เออ โทษที ซี จี ที่เป็นเพศผู้ที่เป็น Female Maker นะครับ เพราะฉะนั้นใครต้องการที่จะเอาไปใช้งานด่วน อยากจะได้ ซี จี Hurricane ทำ ซี จี Super Hurricane Cloud นะครับ ก็เอาตัวผู้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากชอบเก็บเพศเมียก็รอเวลานิดนึง สองปีครึ่งนะครับ ก็ทำได้ Hurricane ซี จี ร้อยเปอร์เซ็นต์ Het Cloud นะครับ สวยงามมากๆ โอเค เราข้ามมาตัวสุดท้ายของคลิปนี้เลยแล้วกันนะฮะ พลาดไม่ได้เลย ดีที่ตัวนี้ยังไม่ได้ส่งมอบไปนะครับ เอ่อ ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งแต่ว่าบอกเพื่อนนิดนึงว่าจริงๆสีเขาอ่ะ มันส้มไปกว่านี้อีกมากนะครับ คือตอนนี้เขาเข้าคราบอยู่ แต่ว่าเข้าคราบเนี่ย มันก็ยังยังเห็นความส้มมากๆอยู่นะครับ นี่เข้าคราบมาประมาณน่าจะสักสี่ สามสี่วันละ แต่ว่าก็ยังเห็นชัดอ่ะ คือตัวจริงนี่ส้มมากๆนะ ถ้าเกิดมีเพื่อนๆคนไหนเคยมาดูที่ฟาร์มเรานะฮะ ตัวนี้เป็น เอ่อ confirm นะฮะว่าเป็น Black Pastel โอ ดี Lavender Albino Cloud นะครับ ไม่ได้เป็น Spot Nose นะครับ เป็น Black Pastel โอ ดี Grail นะครับ ดูความส้มนะครับ สวยมากสวยมากๆเลย ก็เร็วๆนี้ก็จะ ส่งมอบให้กับ ลูกค้าแล้วนะครับ ก็เลยเอามาทำคลิปให้ชมกันก่อน คือ Black Pastel เนี่ยมันเปิดกลางหลังให้ขาวมากๆเลยนะฮะ แล้วก็ โอ ดี ดันสีส้มขึ้นมาอีกโทนหนึ่ง ปกติเกลวก็ส้มแล้วนะฮะ แต่พอใส่ โอ ดี เข้าไปยิ่งงามมากนะฮะ ก็ผมก็นึกไปเลยนะฮะว่าถ้าเกิดทำเป็น Super โอ ดี ได้เนี่ยสุดยอดนะครับ Black Pastel โอ ดี เกล โอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากได้ข้อมูลลูกงูตัวไหนที่เป็นพวก Clown Het Clown นะฮะยังไม่ได้อยู่ใน list ก็ติดต่อผมมาได้ ใครมีข้อสงสัยอะไรนะครับ เกี่ยวกับเรื่องงูบอลการเลี้ยงวิธีดู morph ไอ ดี ทุกๆอย่างยังไงติดต่อผมเข้ามาได้นะฮะถ้าเกิดว่าผมเห็นข้อความนะฮะผมตอบทุกอันแน่นอนนะครับผม